Agent Versus วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการบน Steam ผู้พัฒนาเกมชาวไทย Game Insight ได้ประกาศวางจำหน่ายเกมปาร์ตี้ออนไลน์นี้บน Steam พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ฉลองเปิดตัวส่องแสงแวววาวลด 20%เหลือเพียง 108 บาทเท่านั้น ส่องแสงแวววาวตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2568 วิดีโอเกมเกี่ยวกับเกม เกมปาร์ตี้ออนไลน์แนวจับไต๋ทายบทบาทเล่นกับเพื่อนๆได้ตั้งแต่ 2-8 คน สวมบทเป็น Agent พิเศษระหว่างฝ่ายหนึ่งที่คอยแฝงตัวทำภารกิจและอีกฝ่ายที่ต้องหยุดยั้งพวกเขาฝึกทักษะลอบเร้นให้เนียนกับฝูงชน พร้อมใช้สายตาเหยี่ยวจับผิดผู้ร้ายแล้วมาวัดไหวพริบกันได้ในนักสืบ Agent Versus นักสืบ หนังสือสีฟ้าข้อมูลเกม Agent Versus แนวเกม ปาร์ตี้เกม Social Deduction Comedy ผู้เล่น 2-8 คน แพลตฟอร์ม PC Steam วางจำหน่าย 21 พฤศจิกายน 2025 รองรับภาษา ไทย อังกฤษ จีนตัวย่อ ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลี โปรตุเกส ผู้พัฒนา Game Inside Studio Press Kit รูปภาพ Google Drive Folder https://drive.google.com/drive/u/3/folder/1 type c b c c w s j w t 0 bjscb my Google Doc overview https://doc.google.com/document/d/1ck9qk0v3yqw60b 7g3 cqqk8 kbj 4 e4/d ?usp เท่ากับ sharing